แนะนำนะครับหม้อหุงข้าวขนาดหนึ่งลิตรยี่ห้อ Toshiba ครับผมรับประกันห้าปีเลยทีเดียวท่านผู้ชมราคาไม่แพงด้วยประมาณอยู่ที่ห้าร้อยบาทอย่าลืมกดคูปองนะครับอ่าคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลดกันด้วยนะครับผมเรามาดูลักษณะภายนอกกันเลยนะครับที่ผมเลือกแบบนี้ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเราเลือกแบบฝาที่มันครอบไปเลยเนี่ยมันจะข้าวมันจะบูดง่ายนะครับแต่ว่าถ้าแบบเนี้ย โปร่งๆแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าข้าวมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเสียง่ายนะครับข้าวจะดีกว่านี่ขนาดหนึ่งลิตรพอเหมาะพอคำอยู่ด้วยกันสองสามคนถือว่าดีมากๆเลยนะครับนี่ มีปริมาณให้ด้วยนะครับผมอยู่ที่หนึ่งลิตรนะครับอยู่ที่หนึ่งลิตรโดยประมาณนะครับแล้วก็เขาก็จะแถมถ้วยตวงให้ด้วยนะครับกับตัวอ่าที่ตักข้าวนะครับแล้วก็มีคู่มือให้ด้วยนะครับผม มีคู่มือให้ด้วยแล้วก็มีใบรับประกันให้ด้วยนะครับผมรับรับประกันอยู่ที่ห้าปีนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เป็นยี่ห้อ Toshiba กันด้วยนะครับรับประกันห้าปีอันนี้จะเป็นรุ่น อาร์ ที ซี หนึ่งศูนย์ ซี อี หนึ่งลิตรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่ก็ใช้งานง่ายเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมนะครับใส่ข้าวลงไปปิดฝานะครับ น้ำก็แล้วแต่แต่ละครั้งกดแค่นี้ข้าวสุกก็จะเด้งเองนะครับผมแค่นั้นง่ายๆเลยสำหรับหม้อหม้อหุงข้าวรุ่นนี้ใช้ปลั๊กไฟบ้านธรรมดาเลยนะครับผมขนาดหนึ่งลิตรประหยัดไฟผมคิดว่านะเพราะว่าถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งเปลืองไฟอันนี้ก็คือโอเคมากๆลิงก์ซื้อแบบไว้ในคลิปนะครับผมราคาดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ดูอีกสักระยะหนึ่งถ้าเกิดว่าใช้งานได้ดีเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาทำรีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกันด้วยครับลิงก์ซื้อไปไว้ในคลิปนะครับผมสวัสดีครับ